สวัสดีค่ะกลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ ในช่องณัฐรถสวยมือสองนะคะ สวัสดีพี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะณัฐมีรถสวยๆนะคะ รถปีใหม่ไมล์น้อยสภาพสวยๆมานำเสนอให้ได้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถอีโก้คาร์ไว้ใช้งานอยู่แนะนำคันนี้ห้ามพลาดกันเลยนะคะ กับรถ Suzuki Swift 1.2 GL นะคะ รถปี 2019 นะคะ คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ 389,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ได้เป็นรถปีใหม่ไมล์น้อยสภาพสวยๆ คันนี้ไปเลยนะคะ สนใจนะคะ โทรมาหาณัฐได้เลยนะที่เบอร์ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ เดี๋ยวณัฐจะพาไปชมรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ 1ขอไข่ชอช้าง 209 กรุงเทพมหานครนะคะ ในส่วนของโลโก้ของเขานะคะ จะเป็นแบบโครเมียมนะคะโคมไฟคู่หน้านะคะ เป็นแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆ สวยๆเลยนะคะ ด้านล่างมีไฟ daytime ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นล้อกระทะนะคะ คันนี้จะได้เป็นล้อกระทะยางรถนะคะ ปี 2019 มาพร้อมกับตัวรถเลยนะคะ ก็ยังถือว่าใช้งานได้อยู่นะคะ ดอกยางยังเหลือๆอยู่นะคะ ช่วงล่างของรถคันนี้สภาพเดิมนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดอยู่ตรงแก้มข้างรถนะคะ ลูกค้ากระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถนะคะ มือจับประตูนะคะ ประตูซ้ายฝาหน้านะคะ ก็คือจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ส่วนประตูหลังนะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ จะติดอยู่ตรงมุมบนเลยนะคะ ของประตูด้านหลังนะคะ แล้วก็กระจกนะคะคันนี้กระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะ โลโก้ของ Suzuki นะคะ ก็มีติดอยู่นะคะ สภาพเดิมโครงสร้างเดิม สวยๆเลยนะคะ เป็นรถอีโก้คาร์อีกหนึ่งคันที่ณัฐอยากจะแนะนำให้ลูกค้าได้รับชมกันนะคะช่วงล่างด้านหลังก็โครงสร้างเดิม body เดิมนะคะรับประกันนะคะรถที่เรานะไม่มีเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีมาอย่างแน่นอนนะคะ สภาพเดิมโครงสร้างเดิมนะคะ ไฟด้านท้ายก็ดีไซน์มาอย่างสวยงามเลยนะคะโลโก้ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกด้านหลังนะคะ ติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับยางใบปัดน้ำฝนด้านหลังนะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 ให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะคะสำหรับนักศึกษาที่เพิ่งจบมาใหม่หรือว่า ใครที่เพิ่งหัดขับรถนะ ก็แนะนำเป็นรถคันเล็กๆแบบนี้นะคะ ไว้ขับใช้สอยในกรุงเทพนะคะ ก็เพิ่มความสะดวกสบายนะคะ ในการหาที่จอดด้วยนะคะ คันนี้ก็ถึงรถจะเล็กแต่ว่าคุณภาพของรถไม่เล็กตามนะคะ สภาพเดิมโครงสร้างเดิมสวยๆเลย ได้เป็นรถปีใหม่ไมล์น้อยสภาพป้ายแดงเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะคะ สามารถออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะ ดอกเบี้ยนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 2.79% นะคะ คันนี้ก็ตกผ่อนอยู่เดือนละประมาณ 7,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าเงินเดือน 15,000 เนี่ยซื้อคนเดียวได้เลยนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สนใจโทรมาหานัดได้เลยนะที่เบอร์ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ เดี๋ยวนัทจะพาไปชมรายละเอียดภายในของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดภายในของรถคันนี้นะคะ เขาจะตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ สวยๆเลยนะคะ มือจับประตูด้านในจะเป็นสีดำนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ แล้วเขาก็จะดีไซน์ในส่วนของพลาสติกขึ้นรูปสีขาวนะคะ ตัดมาอย่างสวยงามเลยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ สภาพพวงมาลัยก็สภาพเดิมๆ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะคะ และอยากจะบอกว่าคันนี้นะ เลขไมล์น้อยมากเลยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวจะสตาร์ทรถให้ดูนะ อ่ะคันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 23,585 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ลูกค้าไมล์แท้ไมล์เดิม ตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้เลยนะคะ ลูกค้าไม่มีเรื่องของการกลับไมล์กอไมล์มาอย่างแน่นอนนะคะ ในส่วนของเครื่องเล่นเสียงก็เป็นแบบวิทยุ FM CD USB AUX ได้นะคะ แอร์เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ 4 ระดับนะ มีช่องวางแก้ววางขวดน้ำให้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ คอนโซลนะคะ เขาจะตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีขาวดีไซน์มาอย่างสวยงามเลยนะคะ ฝ้าเพดานนะคะ ไม่มีร่องรอยของการขีดเขียน ไม่มีรอยอักขระลงยันต์อะไรทั้งนั้นนะคะ สภาพสวยๆเลยนะ ไฟนะคะติดครบทุกดวงนะคะ ลูกค้ารับรองว่าได้รถคันนี้ไปนะคะ คุ้มค่าคุ้มค่าเลยนะคะ เพราะว่าเป็นรถปีใหม่ไมล์น้อยสภาพสวยๆเลยนะคะ ในส่วนของเบาะรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้านะคะ ทรงของเบาะเขาจะรองรับกับสรีระของผู้นั่งเลยนะคะ คือรองรับเราเลยนะ สวยๆเลยนะคะ เบาะแน่นๆเต่งๆ ตึงๆ ไม่มีรอยฉีกรอยขาดไม่เหี่ยวไม่ย่นนะคะ เป็นเบาะแบบสภาพใหม่ๆเลยนะคะ ลูกค้าแบบอัตโนมือนะคะ ก็คือปรับมือเอาเองนะคะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถเลย ไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ เพราะว่าเป็นรถปีใหม่ไมล์น้อยสภาพป้ายแดงเรื่องโครงสร้างเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็กว้างๆนั่งสบายๆนะคะ มีในส่วนของกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้1ช่องไว้เก็บสัมภาระได้ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำให้1ใบนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าคันนี้นะคะเขาสามารถพับเบาะได้ด้วยนะเขาต้องกดเนี่ยกดตรงเนี้ยแล้วก็สามารถพับเบาะได้เลยอ่ะพับได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเราลองมาเปิดดูประตูด้านหลังกันนะ มาสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังของเขาก็ถือว่ากว้างนะคะ ลูกค้าถือว่ากว้างอยู่นะ ก็บรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ หรือว่าลูกค้าอยากเพิ่มพื้นที่ในการวางสัมภาระก็คือพับเบาะลงไปเลย พับได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ลูกค้านี่ นี่นะคะ เขามีในส่วนของฉากกั้นระหว่างห้องผู้โดยสารกับห้องสัมภาระมาให้ด้วย หรือว่าถ้าลูกค้าอยากเพิ่มพื้นที่ในการวางสัมภาระก็ตัวนี้ถอดออกได้นะ ถอดออกได้นะคะ ก็พับเบาะไปนะคะ เพิ่มพื้นที่ในการวางของได้เลยนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะ ในส่วนของหัวน็อตประตูนะคะ ด้านหลังก็คือสภาพเดิมสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดรอยซีลเดิมๆจากโรงงานนะคะ รับรองว่าลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ใครที่กำลังมองหารถอีโก้คาร์ไว้ใช้งานอยู่นะคะ แนะนำแบรนด์นี้ห้ามพลาดเลยนะคะ กับ Suzuki Swift คันนี้นะคะ สนใจโทรมาหานัดได้เลยนะที่เบอร์ 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ เดี๋ยวนัดนะคะจะพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์กันค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเชื้อเพลิงเบนซินนะคะ ขนาด4สูบ 1,200 ซีซี 86 แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าสภาพเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ สภาพสวยๆเลยนะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบประวัตินะคะ ที่มาที่ไปของรถคันนี้นะคะ จากทางศูนย์บริการได้เลยนะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องเนี่ยไม่มีแน่นอนนะคะ รับรองว่าโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมแน่นอนนะคะ ในส่วนของรอยซีลนะคะ ก็เดิมๆจากโรงงาน สติกเกอร์มอก.มีติดอยู่นะคะ ในส่วนของจุดเม็ดอาร์ตก็มีให้เห็นเด่นชัดนะคะ หัวน็อตด้านในนะสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะฉงวนกันความร้อนยังอยู่นะคะ คันนี้นะรับรองว่าได้ไปคุ้มค่านะคะ ไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนนะ คันนี้สวยๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่รับชมคลิปนี้แล้วสนใจนะคะ กับรถ Suzuki Swift 1.2 GL นะคะ รถปี 2019 นะคะ ราคาอยู่ที่ 389,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ได้เป็นรถปีใหม่ไมล์น้อยสภาพสวยๆ คันนี้ไปใช้งานเลยนะคะ ถ้าสนใจนะโทรมาหานัดได้เลยที่เบอร์ 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ คันนี้ก็ตกผ่อนอยู่เดือนละ 7,000 ต้นๆ เท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าเงินเดือน 15,000 นะ ออกรถคนเดียวได้เลยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านด้วยนะคะ สนใจนะคะ โทรหานัดได้เลยนะที่เบอร์ 098 609587 นะคะ เบอร์โทรที่อยู่หน้าจอแอดไลน์นัดเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าอยากเข้ามาดูรถจริงทดลองขับได้เลยนะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถนะคะ ให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลยสำหรับวันนี้นะคะ นัดก็ขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ